สำเร็จได้ นั่นหมายความว่าความสำเร็จทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง ไม่ได้เกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ชีวิตเราเป็นไปตามความต้องการ ดังนั้นถ้าอาจารย์ถาม การดูดวงพยากรณ์ทำนายทายทัก หมอดูร่างทรง มันจำเป็นต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเราไหม ไม่มีความจำเป็นทำไมถึงบอกว่าไม่มีความจำเป็น เพราะถ้าหมอดูแม่นจริง แสดงว่าเขาต้องพยากรณ์อนาคตของเราถูกต้องถูกต้องไหม ทีนี้ถ้าบอกว่าพยากรณ์ถูกต้อง แล้วการไปดูดวงจะช่วยอะไรในชีวิตเราได้ ในเมื่อสุดท้ายเมื่อพยากรณ์ไป เราก็ต้องเผชิญจริง ความจริงตรงนั้น ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่เวลาเราไปดูดวงเราจะหาวิธีอะไร วิธีแก้ เช่นเรามีแฟน ไปดูดวง หมอดูบอกว่าแฟนจะนอกใจเรา เราก็เลยหาอะไร หมอมีวิธีแก้ไหม เราก็จะเริ่มหาวิธีแก้แล้ว เราก็เลยไปทำพิธีกรรมลงนะหน้าทอง พกสาริกาลิ้นทอง พกเครื่องรางของขลัง อาบน้ำมนต์เดือนเพ็ญให้มีเสน่ห์ เพื่อหวังว่าสามีภรรยาหรือแฟนเราจะไม่นอกใจเรา จะไม่ทอดทิ้งเราไป แต่ความเป็นจริงมันทำได้ไหม เราแก้ทุกอย่างยกเว้นแก้อะไรรู้ไหม แก้สันดานตัวเอง เราแก้ทุกอย่างทุกการพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำหมด แต่ลืมกลับไปแก้สันดานคือการกระทำหรือความประพฤติของตัวเอง เมื่อเราไม่คิดจะแก้ไขการกระทำของตัวเอง มันจะมีอะไรในชีวิตเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้ นั่นแหละเรียกว่าลักษณะของความเชื่อ ความเชื่อจะมีลักษณะของการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ปีนี้วิธีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเป็นแบบหนึ่ง ปีหน้าวิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ปีต่อไปมันจะเปลี่ยนวิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอีกแบบหนึ่ง100 กว่าปีที่แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหม ไม่มี มันจะมีเรื่องตัวเลขโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์เฮงเบอร์รวยเบอร์บังกรมันจะมีไหม ไม่มี อ้าวทำไมปัจจุบันนี้มีล่ะ เมื่อก่อนมีการประมูลทะเบียนรถเลขสวยให้เกิดความเฮงความรวยความปังไหมไม่มี แต่ปัจจุบันมีไหมมี ปัญญาอ่อนเสียเงินเสียทองรวยอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วยนะ ในการที่จะเสียเงินเสียทองในการประมูลตัวเลขสวยขนาดนี้ สุดท้ายประสบอุบัติเหตุเหมือนกันไหมเหมือนกัน อาจารย์ตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่ง คนที่บอกว่ารวยได้เพราะฮวงจุ้ย รวยได้เพราะเบอร์เธอ เบอร์โทรสวยเบอร์โทรแพง มันบอกว่าชีวิตมันประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเลขหรือฮวงจุ้ยเหล่านี้ เราคิดว่าการที่จะเชิญซินแสมาดูฮวงจุ้ยที่บ้าน คิดว่าราคาแบบหมอดูแพงๆฮวงจุ้ยเนี่ย คิดว่าสักประมาณกี่บาท อาจจะประเมินต่ำสุดเลยนะ 20,000 คิดว่าคนจนที่ไหนจะมีปัญญาจ่าย 20,000 ค่าดูฮวงจุ้ยไหม ไม่มี แส ดงว่าคนดูฮวงจุ้ยรวยอยู่แล้วหรือจนอยู่แล้ว มันรวยอยู่แล้ว แล้วเลขทะเบียนรถ 999 ตอง 9 ตอง 6 ตอง 8 เราคิดว่าเบอร์หนึ่งกี่บาท หลักแสนถึงหลักล้าน คิดว่าคนโง่คนจนๆจะมีปัญญาประมูลเลขทะเบียนรถแพงๆแบบนี้ไหม ไม่มี แสดงว่ามันรวยอยู่แล้ว แล้วมันรวยยิ่งขึ้นจากการกระทำของตัวมันเอง หรือมันจนแล้วเปลี่ยนเลขทะเบียนเล็กมันถึงรวย สุดท้ายแล้วมันรวยอยู่แล้วถูกต้องไหมไม่งั้นมันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายกับของเหล่านี้ได้ กับเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนแบบนี้ได้ แล้วที่สำคัญคือมันต้องไปนั่งลุ้นด้วยนะ ว่าจะสำเร็จจริงหรือสำเร็จไม่จริง ต้องไปลุ้นเอาว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถช่วยดลบันดาลให้ชีวิตเนี่ยเป็นไปตามความต้องการตามความปรารถนาได้จริงไหม นี่แหละอาจารย์จึงเรียกว่าปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนไม่ใช่ว่าลักษณะของการบูลลี่ แต่ปัญญาอ่อนในความหมายของอาจารย์หมายความว่าปัญญามันอ่อน อ่อนแอไม่มีปัญญาแห่งความเข้มแข็ง เพราะอะไร มันไม่มีการรู้แจ้งเห็นจริงตามหลักความรู้ที่ถูกต้อง ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นปัญญาชน อย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าเราไม่ใช่กลุ่มคนปัญญาอ่อน ดังนั้นเราก็อย่าไปสร้างเหตุแห่งความปัญญาอ่อนให้เกิดขึ้น เดือดร้อนแก่ตนเอง ถ้าเราใช้ชีวิตแบบขาดเหตุผล หลักเกณฑ์หลักการ ชีวิตเราจะมีความทุกข์มากเลยรู้ไหมเพราะอะไร จะเดินออกจากบ้าน ก็ต้องเลือกก้าวขาว่าจะก้าวขาข้างไหนออกจากบ้านดี เราจะปัญญาอ่อนถึงขั้นการใส่เสื้อผ้า เราจะใส่เสื้อผ้าสีอะไรที่เป็นมงคล ไม่เป็นกาลกินีต่อการใช้ชีวิตของเรา มันจะเริ่มใช้ชีวิตยากขึ้น จะไปไหนใครว่าอะไรเจอความทุกข์เข้าจู่โจม เราก็จะเริ่มหาที่พึ่ง แต่ที่พึ่งเหล่านั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมเลย แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ยพึ่งตนเองและพึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะคือหลักสัจจะความจริง ธรรมะคือความจริงที่ปรากฏชัดในโลก อย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายเรียกว่าความทุกข์ เราเกิดมาทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีความทุกข์เป็นที่ตั้งทั้งสิ้น ไม่มีใครไม่ทุกข์ ทุกคนจะต้องทุกข์เหมือนกันหมด อาจารย์ก็ทุกข์ พวกเราก็ทุกข์ ทุกข์เพราะอะไร เพราะเราอยากได้แต่มันไม่ได้ เพราะมันอยากมีแต่มันไม่มี ขอพ่อแม่ไปเที่ยว พ่อแม่ไม่ให้ มันก็ทุกข์แล้ว ขอเงินพ่อแม่ในการซื้อโทรศัพท์มือถือ แต่พ่อแม่ไม่ซื้อตามที่เราต้องการ นั่นก็ทุกข์แล้ว เราอยากได้เงินมากกว่านี้ แต่เขาให้ได้แค่นี้ นั่นก็ทุกข์แล้ว แสดงว่าการทุกข์ของเรามันเกิดจากตัณหาคือความอยาก เราอยากได้ เราอยากมี เราอยากเป็นในทุกๆสิ่ง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง แต่มีใคร สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองได้ทุกเรื่องไหม ไม่มี ไม่มีทาง เราอยากได้คนที่เราชอบ แต่ไอคนที่เราชอบมันกลับไม่ชอบเรา เราทุกข์ใจยัง ทุกข์ใจแล้ว เพราะอะไร เราไม่สามารถได้ตามสิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนา เรามีแฟน แต่แฟนมันนอกใจเรา เราทุกข์ไหมทุกข์แล้ว แล้วเราอยากให้มันกลับมาแต่มันไม่กลับมาทุกข์ไหม ทุกข์แล้วและอย่าให้กูเห็นคำถามปัญญาอ่อนแบบนี้นะทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมานะกูจะกระโถนเคลี้ยงกระบาลให้แล้ว ปัญญาอ่อนโง่ซ้ำโง่ซากไม่เลิก มันไปแล้วแทนที่มึงจะปล่อยมันออกไปจากชีวิตมึงมึงกลับไปอาลัยอาวรณ์ไปลากมันกลับมาจนได้ไม่เข็ดไม่หลาบกับความโง่นี้นะ ดังนั้นสติสัมปชัญญะเป็นสิ่งสำคัญต่อการใช้ชีวิตถ้าเรามีปัญญาในการรู้ตามความเป็นจริงชีวิตเราจะเดินอยู่บนความสุขเช่นการที่เรามาเรียนปริญญาตรีกันที่นี่ อันนี้คณะอะไรนะวิศวะป่ะ วิทยาศาสตร์ ใช่ป่ะ คณะวิทย์ พอเวลาเราเรียนคณะเนี้ย โอ้โหมันควรจะต้องเป็นวิทยาศาสตร์มากเลยนะ แล้วมันไม่ควรจะมีคนนั่งดูดวงในที่นี้ได้เลย อ๋อประเด็นคือเพิ่งเรียนโอเคเข้าใจได้ แล้วปี 4ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะ เพราะว่าอะไรการทุกข์ความทุกข์มันเกิดขึ้นจากการเล่าเรียนของเรา แต่เราลืมไปว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเราจำไว้กรรมที่พวกเราเรียกกันว่ากรรมกรรมกรรมเนี่ยกรรมมันแปลว่าการกระทำการกระทำทางไหนบ้างกาย วาจา และใจ สามอย่างเนี่ยเรียกว่ากรรมสามอย่างในชีวิตเราเราจะส่งผลจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นไปตามการกระทำสามอย่างนี้ การกระทำสามอย่างนี้มีอะไรบ้างหนึ่งเรียกว่ากายกรรมคือการกระทำทางกายสองเรียกว่าวจีกรรมคือคำพูดทางวาจาสามเรียกว่ามโนกรรมคือความคิดในใจ สามอย่างเป็นการกระทำเรากระทำกรรมชั่วคือการกระทำชั่วย่อมให้ผลทางชั่วเรากระทำกรรมดีคือการกระทำดีย่อมให้ผลทางดี ดังนั้นไม่ว่าเราจะกระทำกรรมใดไว้เราเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นด้วยตัวเราเอง ไม่สามารถปฏิเสธผลของการกระทำได้ เรากินข้าวผลที่ได้ต้องอิ่มท้องไหมต้องอิ่มท้องสุดท้ายต้องเดินไปขับถ่ายไหมต้องเดินไปขับถ่าย ทีนี้ เราชอบบอกว่ากรรมเวลามันทำดีไม่เห็นได้ดีเลยกรรมเวลาทำชั่วมันไม่เห็นได้ชั่วเลยทำชั่วได้ดีมีถมไปแต่เราทำดีตั้งมากมายแต่ทำไมยังได้ชั่วไม่มีวันเดินออกจากความชั่วนี้ได้สักที ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น อาจารย์ให้พวกเราทุกคนดื่มน้ำหนึ่งขวด ทุกคนดื่มพร้อมกัน เมื่อดื่มเสร็จเราคิดว่าทุกคนจะไปฉี่พร้อมกันไหม คิดว่า ในหลักวิทยาศาสตร์ที่พวกเราอยู่กัน ไม่มีทางถูกต้องไหมเพราะอะไรถึงเป็นเหตุของการที่เราจะไปฉี่ไม่พร้อมกัน เพราะบางคนก่อนหน้านี้กินน้ำมาก่อนแล้ว พอเวลากินเข้าไปใหม่มันก็จะปวดฉี่เร็วกว่าชาวบ้านเขา เพราะบางคนเนี่ยเพิ่งจะดื่มน้ำขวดนี้เป็นขวดแรกมันเลยเป็นเหตุให้เขาจะฉี่ช้ากว่าคนอื่นเขา หลักการและเหตุผลตรรกะแบบนี้ฟังขึ้นไหม ฟังขึ้นแสดงว่ามันเป็นเหตุเป็นผลตามหลักสัจจะความจริงที่เราทุกคนต้องเผชิญพบเจอในแต่ละวันแสดงว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรเหตุปัจจัยคือการกระทำทางกายวาจาใจของแต่ละคน บางคนกระทำกรรมนี้ไว้มันไม่ได้หมายความว่าต้องส่งผลเดี๋ยวนี้ตอนนี้มันสมเหตุสมผลต่อการส่งผลเมื่อไหร่วันหนึ่งมันจะส่งผลแน่นอน ทั้งกรรมดีและกรรมเลวเมื่อสมบูรณ์บริบูรณ์ของมันสมเหตุสมผลของมันในการที่จะส่งผลเดี๋ยววันหนึ่งมันจะส่งผลตามเหตุตามปัจจัยตามการกระทำของเราอย่างแน่นอน ดังนั้นเรากลับไปสำรวจตรวจตาตัวเองว่าเราอยากได้ชีวิตที่มีความสุขเราก็ต้องไปกระทำกรรมที่ทำให้ตัวเองเกิดความสุขถ้าเราอยากมีชีวิตทุกข์ร้อนใจเราก็ต้องไปลงมือกระทำกรรมในสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ร้อนใจ คำถามเราอยากมีความสุขหรืออยากมีความทุกข์ร้อน ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเราทุกคนอยากมีความสุขในการใช้ชีวิต ถ้าอยากมีความสุขในการใช้ชีวิตนั่นหมายความว่าเราต้องสร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการกระทำทางกายวาจาและใจของเราให้อยู่ในหนทางแห่งคำที่เรียกว่าสุจริต